สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อมในวิชาภาษาไทย เรื่องสระอือ ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกด ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สระอือ ลักษณะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า อือ คำที่ผสมด้วยสระอือ ไม่มีตัวสะกด สระอือ มีเสียงยาว เขียนไว้บนพยัญชนะต้น และมีตัวอ กำกับอยู่ข้างหลัง เมื่อไม่มีตัวสะกด ตัวอย่างเช่น ม อือ มือ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ม อือ มือ ต่อไปค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอือ ไม่มีตัวสะกด เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมกับครูอ้อมนะคะ กออือกือ คออือคือ รออือรือ สออือสือ มออือมือไม้โทมือ ซออือซือไม้โทซื้อ รออือรือไม้โทรื้อ ชออือชือไม้เอกชื่อ ต่อไปค่ะ คำที่ผสมด้วยสระอือ มีตัวสะกด สระอือ เมื่อมีตัวสะกด เขียนไว้บนพยัญชนะต้นได้เลย ไม่ต้องใส่ออ่างข้างหลังนะคะ ตัวอย่างในดังต่อไปนี้ค่ะ ม อือ ดอ มืด อีกหนึ่งครั้งค่ะ ม อือ ดอ มืด ต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูอ้อมจะมาผสมคำด้วยสระอือที่มีตัวสะกดนะคะ คอ อือ นอ คืน อีกหนึ่งครั้งค่ะ คอ อือ นอ คืน ฟอ อือ นอ ฟืน อีกหนึ่งครั้งนะคะ ฟอ อือ นอ ฟืน ต่อไปนะคะ คำที่ผสมสระอือมีตัวสะกด ครูอ้อมจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูค่ะ แล้วเราก็จะอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ ยออือนอยืน ปออือนอปืน จออือดอจืด มออือดอมืด ยออือดอยืด ดออือมอดือไม้เอกดื่ม ชออือนอชืนไม้เอกชื่น ออือนออืนไม้เอกอื่น ต่อมานะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ หนังสือพัฒนาภาษาไทยหน้าที่ 1-2 คำสั่ง ให้นักเรียนฝึกเขียนสระอือตามรอยปะ พร้อมเขียนคำตามรอยปะและหัดอ่าน หลังจากที่เด็กคัดตามรอยปะสระอือแล้ว ให้เด็กๆหัดอ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ